น้ำจิ้มแจ่วเพียพี่น้องขมอำรำพี่น้องเนื้อแคะ เนื้อแคะอ่าง อืมย่างพอดัดดาดเด้อพี่น้องมันพอจังแซ่บ อืม สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับไฮโซบานาเลยจ้าปั๊บเป็นเลาะพี่น้องมื้อนี้มานี่ มื้อนี้เราจะมากินเนื้อ เนื้อเนื้อยังพี่น้อง เนื้ออีแคพี่น้อง นี่เสื้อว่าเป็นเนื้ออีแค เขาเอิ้นว่าเนื้อแคอันเนี่ยก็เนื้อแคนะเนี่ย นี่มันมันอุ้ยพี่น้องผู้ใดเคยกินเนื้ออีแคแน่เนี่ย บ่แม่นบ่แม่นเราเล่นเนื้อนี่แหละจ้าพี่น้องพี่น้องแต่ว่ามันเป็นส่วนของเขาเอิ้นหางแคเนาะนี่แหละเดี๋ยวเขาสิมาย่างเนื้อเด้ออุ้ยผักเข้า สิบส่วนจ้าพี่น้องมีสลัดมีแตงมีนี่มามามากินเนื้อย่างน้ำกันมีหอดแจวเพียเนี่ย ขมอำลำมาเด้อจ้าพี่น้อง ไฟฮอนแล้วพี่น้อง เนื้อที่เฮาหมักไว้แล้วเฮาก็สิมาย่าง อืมย่างพอดัดดาดเด้อพี่น้องมันก็จังแซ่บก็จังพลอย ไฟยังดื้อเขาต้องย่างไฟแห้งพี่น้องมันก็จัง แซ่บนี่ อืม พี่น้องเนื้อแบบย่างพอแบบ เขาเอิ้นว่าหยังก็ย่างพอแบบอัน บ่ต้องสุกหลายเด้อพี่น้องมันจะหยาบ อืมแต่พลอยเป็นแต่พลอย กินกับแจ่วเพียแบบนี้ น้ำลายไหลพี่น้องน้ำลายไหล นี่เนื้อเฮา ไป ทากินเลยเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเป็นจังไดอุ้ยเนื้อของเฮาพี่น่ะ มีทั้งแบบชูมีทั้งแบบ อ่าย่างเนาะดาวรอมเดือนแล้วก็มีแบบว่าจุพี่น้องอยากจุ มื้อนี้อยากกินแบบว่าเนื้อแบบทั้งสุกทั้งแล้วก็ทั้งดิบเนาะแบบ อืมขาดเธอขาดสิ่งไอ้เขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้องหันนาหันตัวมาคำแรกของเฮาลุยกับเนื้อย่างก่อนมันจะกินแบบพันเด้อจ้ะพี่น้องพันเมียงเอา พันเนื้อ มาเด้อพี่น้องไม่กินน้ำกันเด้อเป็นแต่แซ่บบ่มื้อนี้ บรรยากาศกำลังดีๆช่วงนี้อากาศ แบบสบายสบายเย็นสบายบ่ร้อนบ่หลายบ่หนาวหลายเนาะ มา ตักแจวใส่เฮา พันเข้าไป อืม เนื้อพลอยพลอย เพื่อ ชิ้นเนื้อ ตัวไปใส่ข้าวคั่วหลายพี่น้องอืม นัวนัว บัดนี้เราสิจุ พี่น้องจุ มา ว้าว อืม แล้ว มาเด้อพี่น้องมาซุ่มกัน เอาใจคนรักกินดิบกับคนกินสุกเนาะ เดี๋ยวสิตีกันได้เนาะโอ้ย ขอขออภัยคนที่บ่กินดิบแล้วจ้ะ อืม มื้อนี้ได้กินเนื้อแข้พอดีพี่น้องเนื้อแข้ จ้ะ เขาเอิ้นว่า ส่วนของหางแข้นะ เนื้อก็สิมีหางแข้บ่เสือร้องไห้บ่ ขาล่างบ่ขาอิหยังก็ว่าไปอืมขาลายบ่ มา กินแบบสไตล์โคเรีย นี่เขาจะจับเนื้อใส่ อืมกับแจ่วแซ่บ อืม อืม โหพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ มา มาซุ่มกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าเมนูเนื้อนี่ก็ สุดยอดอยู่แล้วสำหรับคนรักเนื้อก็สิรู้แล้วเพราะอืม ซอยจุก็ต้องกินกับเก๊กฮวยพี่น้อง อ่าโอ้ยมีแห้งมีแห้ง ต่อเลยจ้ะพันเอาบัดนี้หั่นเฮา เนื้อพันเนื้อเนื้อกับพลอยพลอยแซ่บแซ่บหวานหวาน เนาะตักใส่ มาแซ่บกันมาแซ่บกันเด้อพี่เด้อพี่เด้อ พันใส่ ตัวข้ามใหญ่ล่ะพี่น้องมันสิเกินบ่ได้เด้ มา อืม กัดกระเทียมใส่ โอ้สุดยอดพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บมาจุน้ำกัน จุอาเฮาจุอา อืม อืม ครับครับครับ บรรยากาศยามบ่าย ลมเย็นๆบัดนี้ป๊าบได้เนื้อย่าง ซอยจุบัดนี้ ผักแบบกระด้งหนึ่งเนาะแม่นบ่ พร้อมน้ำเก๊กฮวยอืม เข้ากันดีคักอืม สุดยอดสุดยอดมื้อนี้ใส่เสื้อลายมาพุ่นเด้อ ลายเสือว่ะนั่นนะมาสู้กับ อาหารสิงโตพี่น้องป๊าด ต่อเฮาลุยลุยพันไป นี่ นี่พี่น้องมากินกันเด้อมาซุ่มกันมาซุ่มกัน อืม เนื้อมันพลอยดี กินกับผักสดๆพี่น้องอืม พูดถึงผักก็บ่ค่อยแพงนะ ตลาดบ้านเฮา พี่น้องผักก็บ่ค่อยแพงนะนี่เบิดถาดนี่ก็ประมาณสามสิบบาทนึงนะสามสิบห้าบาทเนาะผักสดบ้านเฮาช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้วแล้วก็เพิ่นก็มาเฮ็ดหนานผักอยู่ในสวนอันเขาเอิ้นหยังอ่าในนาน่ะป๊าดเพิ่นก็แบบ ขยันขันแข็งดีอยู่บ้านเฮานี่ เพิ่นบ่ได้เซาได้เมื่อยหั้นนะเดี๋ยวก็สิปลูกบักเล่น ปลูกบักแตงปลูกอ่าผักกาดซ้อมผักกาดหื้นผัก กะกระเทียมกะหล่ำบักแตงข้าวโพดจั่งซี้นะโอ้เพิ่นเฮ็ดสวนเก่งคักบ้านอยู่บ้าน มา ต่อเฮามากินจุ มากินย่างเนื้อนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินคนเดียวก็สิเหงาอยู่ครับพี่น้องมากินนำกันคือสิม่วนเนาะแม่นบ่ให้ ให้แบบเหตุการณ์ปกติเนาะเฮามาซุ่มกันพี่น้อง ซุ่มอยู่ไร่อยู่นาสิม่วน เมนูโปรดของของผู้ใดหลายคนเนาะ คันว่าได้มาคันกินหลายๆคนคือสิแซ่บพี่น้องเข้าใจบ่แบบว่าอัน อันหมู่มาตุ้มมาโฮมมามาซุ่มมาแซวอยู่ในอยู่บ้านอยู่หยังเฮานี่นะ ไปไปมึงจุเนื้อกันจั่งซี้นะอื้อ ม่วนเด้อพี่น้องม่วน บุญงานบุญงานแต่งงานหยังจั่งซี้นะชวนกันมาจุจั่งซี้นะอื้อแซ่บ อยากให้พี่น้องมากินนำกัน กินเบิร์ดนี่ก็สิว่าโอ๊ย อิ่มเบิดกินข้าวแลงแล้ว แม่นบ่ นี่เฮาสิจุแล้ว จุต่อพี่น้องเอ้ย ผักสะใจอีหลีวะ จัดผักไป เตรียมผักไว้มือหนึ่ง เตรียมเนื้อไว้มือหนึ่ง จุ่มไปเลย ข่วยไป นี่ มา อืม สุดยอด พี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆมาซุ่มกัน แต่มื้อนี้ขอจวดก่อนเนาะแม่นบ่ โคตรแซ่บเลยพี่น้อง เนื้อ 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 นี่ นี่ ปาดเข้าไปน้ำจิ้ม อืม ปาดเนื้อยังแซ่บ นี่เราจะคุยลงไป แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาซุ่มกันเด้อพี่น้อง กินคนเดียวอีกแล้ว เดี๋ยวมันจะหาหมูมากินน้ำก่อน เงาเงา รับสมัครคนนั่น มากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะจ้าร้านผักสุดยอดเลย ใจดีเจ้าของร้านใจดี อืม คันจุเนื้อนี่เขากินย่างเนื้อนี่เขาต้องกินผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ พันเขาพันเขา มันก็ยังแบบร้านกัน กินแต่เนื้ออะไรจะเป็นสร้าง มาจุต่อเฮา นี่ น้อง อีแขอีแข อืมหวาน ละลายในปาก มื้อพอกันพี่น้องเดี๋ยวมื้อเฮ็ดให้กินแซ่บๆซุมื้อมาสู่พี่น้อง ซุ่มกัน เตรียมห่อข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ รับรองว่าสนั่นลั่นทุ่งแหละ มื้อนี้กินเนื้อก่อน นะ อืม เนื้อโคตรพลอยเลย ย่างใหม่ๆ ใส่ข้าวคั่วหลายพอ กินคนเดียวไม่มีคนซุ่มนำโอ้ย ไม่มีใครแย่งกินเลย แซ่บหลายพี่น้องแซ่บ สุดยอด ขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดแบบเมนูสุกน้ำย่างเนาะย่างเพราะแบบว่า เพราะอันเป็นน้ำตกหั้นนะอืม มื้อนี้เมนูสองใจอืมเมนูสองใจ รักพี่เสียดายน้องแม่นบ่ เมนูสองใจรักพี่เสียดายน้องอืม บ่แม่นวันทองเด้อ อันนี้คือ เสือ อันนี้บ่แม่นอันเสือร้องไห้พี่น้องอันนี้เป็นในส่วนของหางแข นะจ้างเป็นว่าหางแขมัน แซ่บอีกแบบเด้อหางแข ย่างแบบย่างแบบลาวดาวล้อมเดือนเนาะดาวล้อมเดือนก็คือข้างนอกมันสิกรอบมันสิสุกนึงข้างในมันสิออกแดงๆเห็นบ่พี่น้อง มันสิพลอยถ้าย่างโดดๆมันสิมันสิเอ่ยเคยหยังวะ มันสิหยาบเนาะแม่นบ่ คนกินเนื้อเขาจะแบบมากินบางคนก็กิน บางคนก็กินแบบจุไปเลยเนี่ย เฮากินอะ อืม แต่ ที่สำคัญก็คือน้ำจิ้มแจ่วเพียนี่ ถ้าเฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บไปเลยแม่นบ่ถ้าเฮ็ดแซ่บก็อื้อสุดยอด มื้อนี้ใส่ข้าวคั่วหลายโพดพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าแก้ตัวใหม่ ตอนซ่อนผัก หลายคัก ป๊าดพี่น้องกินเบิด อืม ไปหลายคำละ อิ่มเลยเด้บัดนี้ มา ชีซิงสะ อืม กินหลายคนสิม่วนเนาะ คำนี้ก็สิขอโตไปแล้วจ้าพี่น้อง อืม เป็นไงพี่น้องสำหรับมื้อนี้ เมนูเนื้อย่างของเฮานี่มีแบบ two tone two in one เนาะก็มีแบบว่าย่างกับซอยจุ สุดยอดอีหลีพี่น้องกับผัก หลากหลายน้ำจิ้มแจ่วเพียโอ้สุดยอดพี่น้องเป็นไงพี่น้องมื้อนี้กับเมนูนี้ผู้ใดมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเพจปะไปเลาะใน YouTube กับ Facebook เป็นกำลังใจให้โอมเฮ็ดคลิปเดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันใหม่กับเมนูแซ่บๆมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสำหรับคนที่เขามารับชมเพจปั๊บไปเลาะแล้วก็ YouTube เนาะแต่มาให้กำลังใจให้โอมเฮ็ดคลิปม่วนๆเป็น อ่าเฮ็ดคลิปแซ่บๆมาส่งกับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นมาแซ่บนำกันพี่น้องรอติดตามเบิ่งว่าจะเฮ็ดเมนูอิหยังแต่มื้อนี้ขอตัวไปแล้วจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมเพจของโอมในปั๊บใน YouTube กับ Facebook เนาะเอามากดไลค์กดแชร์มาพูดคุยกันได้เลย ช่องน้อยๆของของเฮาก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะมีหยังก็ เฮ็ดผิดพลาดอิหยังก็ขออภัยพี่น้องเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่ เหลือต่อเฮาสิไปจุต่อเฮาสิไปจุต่อข้าวแลงมื้อนี้อิ่มแล้วพี่น้องไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย อืม